เอ็มคิดช่างใหม่
สวัสดีครับ
โอเคครับยัง
เดี๋ยวขายก่อนนะ
Comment Mathis? Tranquille, gros. Écoute, si ça soit prendre des games.
และไม่น่าหน้าบึ้ง
พี่ เจ็ดกันนะเอาต้องโผล่นะ
เพราะว่าอนาคตของเจ้าโอเนี่ย ผมกะว่าจะดันให้ชิงแชมป์โลก ให้ได้ภายในต้นปีหน้านะฮะเพราะว่าตอนนี้เราจะพึ่งทาง WBO อย่างเดียวไม่ได้ ผมเลยดันเข้ามาทาง WBC ปีหนึ่ง WBC การประชุมครั้งที่แล้วอ่ะผมได้เข้าพบโมริซิโอสุไลมานประธานของ WBC ซึ่งเขารู้จักเจ้าโอดี และผมก็ขึ้นไป present ด้วยว่าเจ้าโอเนี่ยเป็นอดีตแชมป์โลกสองสมัย
ครับ
สองครั้ง แล้วก็ทำงานให้กับ WBC เป็นเวลา 15 ปีขึ้นไปนะมีสถิติที่สวยงาม คือชนะ 87 ครั้ง แพ้เพียง 2 ครั้ง การแพ้ 2 ครั้งนี้คือการเสียแชมป์โลกนะ